ถ้าพูดถึงเสียเยอะสุดหรือได้เยอะสุดเนี่ยผมก็ผิดพลาดตรงที่ว่า ตอนได้และเสียเนี่ยได้เท่ากันเลยพี่คือ7 หลัก
โอ้โห7 หลักใช่เหรอ
เจ็ดหลักเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ CoinPro Today วันนี้มีแขกพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงคนในวงการทัวร์ที่ทัวร์ลงเพราะว่าวิกฤตโควิดนั่นเองที่ทำให้หลายคนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำมาหากินก็ว่าได้ครับอีกคนหนึ่งทุกวันนี้ซึ่งเป็นแขกพิเศษของเราก็เป็นคนที่อยู่ในวงการทัวร์เช่นเดียวกันนะครับทัวร์ลงมา2 ปีแล้วแต่ว่าคนนี้มีวิธีการเอาตัวรอดอาจจะเรียกได้ว่าเพราะ โควิดเองครับทำให้รู้จักคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นแล้วก็คริปโตเคอเรนซีได้เองที่ทำให้อยู่รอดได้จนถึงวันนี้นะครับขอต้อนรับคุณศิรพัฒน์วิชัยสุชาติหรือวงการทัวร์รู้จักกันในนามคุณตะวันครับสวัสดีครับคุณตะวันครับ
สวัสดีครับพี่ชิป
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมวันนี้หน้าตาสดใสแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เล่นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไม่ค่อยดีใช่ไหมครับอาการไม่ค่อยดีเลยเนื่องจากว่าแดงทั้งกระดานใช่ไหมครับเป็นไงครับ
ไม่ดีเลยครับพี่
ครับ
ลงเยอะครับลงหนักครับช่วงนี้ครับ
หนักเลยนะครับ
ทุกตัวครับ
ถือว่าเจ็บตัวไหมครับอาทิตย์ที่ผ่านมา
ผมไม่เจ็บตัวครับผม
ไม่เจ็บตัว
ได้กำไรไปแล้วครับ
โอ้ได้กำไรไปแล้ววิธีการยังไงครับทำให้ได้กำไรแล้วไม่เจ็บตัวนี่ทำยังไงครับ
ครับผม ก็ ง่ายๆเลยครับเวลามันหุ้นมันขึ้นเราก็ขึ้นไปกับเขาครับเวลาหุ้นมันลงเรา
ครับ
ก็ขายซะครับอันดับแรกเลยครับพี่คือผมเนี่ย
ครับ
เติบโตมากับการเล่นหุ้น
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ใช่ฮะพอมากับการเล่นหุ้นเนี่ยเราก็จะมี basic ของ
พื้นฐานใช่
การเล่นเทคนิคอลเล่นกราฟนะครับ
โอ้ครับ
ทีนี้เนี่ยพอเรามี basic ตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราจับจุดได้ง่ายขึ้นครับพี่
จุดที่คุณตะวันคิดว่าแต่กล้าตัดสินใจลงทุนเนี่ยมันตรงไหนมัน
จริงๆแล้วมันอย่าเรียกว่าความกล้าเลยดีกว่าครับมันใช้คำว่าหลังชนฝาครับพี่
หลังชนฝาเลย
ใช่ครับก็คือข้างหลังเราเนี่ยมันไม่มีทางถอยแล้วครับก็คือในช่วงที่มันเป็นวิกฤตโควิดที่ทุกๆคนเจอเนี่ยนะฮะ
ครับ โอ้ ครับ
ก็ มันไม่มีอาชีพไหนที่มันได้เงินโดยที่ไม่ต้องทำอะไรมาง่ายๆนะครับยกเว้นการลงทุน
ครับ
เท่านั้นเองครับ
อืม
แล้วการลงทุนเนี่ย มันก็มีไม่กี่แบบไม่กี่รูปแบบในสมัยดั้งเดิมอะนะพี่นะ
ครับ
คือ อยู่ดีๆมันก็มีการลงทุนอีกชนิดหนึ่งที่มันเป็นคริปโตขึ้นมาเนี่ย
อืม
คือเราก็ลองดูพอลองดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ ไม่ได้ยากมากจนเกินไป ถ้าเรามี basic ของการเล่นหุ้นอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไปลองดูเอ๊ะมันก็สามารถที่จะ
ครับ
ทำผลกำไรให้เราได้เลี้ยงครอบครัวได้ประมาณเนี้ยครับพี่ก็เลยตัดสินใจที่จะ เราลองแบ่งพอร์ตตัวเองเดิมทีเนี่ยผมก็มีพอร์ตการลงทุน
ครับ
หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น กองทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ลองแบ่งส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเนี่ยมาเข้าคริปโตแต่แปลกพี่
โอ้ ครับ อืม
มันได้เยอะสุด
<laughs> ได้เยอะสุด
มันได้ผลตอบแทนเยอะสุดครับ
อ่า ตอนที่เสียมีเสียเยอะสุดสักเท่าไหร่ยังไงครับพอจะเล่าคุยได้ไหม
ถ้าพูดถึงเสียเยอะสุดหรือได้เยอะสุดเนี่ยผมก็ผิดพลาดตรงที่ว่า ตอนได้และเสียเนี่ยได้เท่ากันเลยพี่คือเจ็ดหลัก
โอ้โห7 หลักเชียวเหรอ
เจ็ดหลักเลยครับ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ
เจ็ดหลักเลยครับ เราไม่มีความรู้เพียงพอในตอนนั้นนะพี่นะ
ครับ โอ้
คือเราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วแต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรู้เยอะที่สุดนะครับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
โอ้โห
ครับก็ทำเอาเป็นเขาเรียกว่าค่าเทอมแพงอยู่เหมือนกันครับพี่
7 หลักเลยนะครับ
ครับ
เขาคนในวงการมักจะบอกว่าเวลาเล่นเนี่ยกลัวติดดอยกันเหลือเกินเคยติดดอยนานที่สุดยังไงครับจะกี่เดือนกี่ปียังไง
ตอนเล่นใหม่ๆนะครับคือตอนมาเป็นโตแล้วเนี่ยติดดอยผมติดดอยไม่เกิน
อืม
ไม่เกิน1 เดือนนะครับพี่
โอ้
ในการเล่นคริปโตนะแต่ว่าตอนที่เล่นหุ้นมาก่อนหน้านี้ดอยเป็นตัว3-4
ครับ
ปีก็มี
โอ้ครับ
นะครับคือ
โอ้น่าสนใจมาก7 หลักนี่โอ้โหเป็นหลักล้านนี่นะครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ไปลงทุนตอนนั้นน่ะเป็นไงครับคนในครอบครัวเห็นด้วยไหมหรือว่ามีคนแย้งอะไรไหมครับหรือว่าสนับสนุนเต็มที่ยังไง
สนับสนุนครับคือผมก็
อ๋อ
มีคือต้องบอกก่อนครับว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่หัวโบราณ
ครับ
แค่พูดถึงเรื่องหุ้นเนี่ยพี่ก็เฮ้ยหุ้นมันคือการพนัน
อืม
หุ้นมันคือสิ่งไม่ดีไม่งาม
ครับ
แค่พูดถึงเรื่องหุ้นก่อนนะไม่ต้องพูดถึงเรื่องคริปโตเลยครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ดีสำหรับผมอย่างหนึ่งคือไม่ว่าผมจะทำอะไรเนี่ยที่บ้านจะให้การสนับสนุน
อืม
ก็คือจะคอยเอาหนังสือมาให้เอาข้อมูลต่างๆที่เขาหามาได้เนี่ยเอามาให้เรา
ครับ อืม
เพื่อที่จะให้เราศึกษารวมถึงครอบครัวภรรยาด้วยเนี่ยภรรยาก็ซื้อหนังสือมาเป็นเยอะเลยครับ
ครับ
ซื้อหนังสือมาเป็นร้อยเล่มพี่
โอ้ฮะ <laughs> แล้วภรรยาเล่นด้วยไหมครับ
ไปซื้อคอร์ส
ภรรยาเทรดด้วยไหมครับ
คือตอนนั้นเนี่ยผมก็ชวนภรรยาเทรดนะแต่ว่ามันเกิดอย่างนี้ครับพี่ชิปคือ
ครับ
ความเข้าใจไม่ตรงกันครับ
อ่า
ผมก็เลยขอเป็นว่าเอาเป็นว่าผมทำคนเดียวเลยดีกว่า
<laughs> ครับ
ครับคือ มันมีได้แล้วก็มีเสียนะครับพี่เรื่องของการลงทุนเนี่ย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มันรวดเร็วทันใจฉับไวในการตัดสินใจเนี่ย
ครับ
นะครับผมก็เลยบอกภรรยาบอกว่าเธอคอย support ฉันอยู่ข้างหลังละกัน
ครับ
นะครับเพราะอย่างนั้นเดี๋ยวแบบบางทีเรามองตัวนี้ดีเขามองตัวนี้ไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ครับก็แบ่งส่วนแฟนเนี่ยก็จะเล่นแบบเล่นของเขาเองเล่นแบบว่าจ่ายตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ อืม อ๋อครับ จ่ายตลาดแปลว่าแบบสนุกสนุกไม่เครียดมากนี่ไงฮะ
แบบสนุกสนุกเอาเงินค่ากับข้าวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เล่นสนุกสนาน
อืม
ลงทุนไปอย่างนั้นครับระยะสั้น
ครับมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณตะวันคิดว่าการทำทัวร์กับการเล่นเทรดคริปโตเนี่ย มันยากง่ายหรือแตกต่างกันเยอะไหมครับ
มันยากครับมันยากทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือจะเป็นการทำอาชีพหลักนะครับแต่สิ่งที่
อืม ครับ
ผมว่ามันจะทำให้เฉพาะตัวผมแล้วกันนะที่มันจะทำให้ตัวผมแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าจะทำให้ตัวผมเนี่ย
ครับ
เติบโตขึ้นได้เนี่ยผมว่ามันต้องทำควบคู่กันไปครับ
อืม
คืองานหลักต้องมี
ครับ
นะครับแล้วก็งานที่เป็นงานลงทุนเนี่ยก็ต้องงอกเงย นะครับคือผมยังคิดเลยว่าเอ๊ะทำไมเราอายุเยอะแล้วหรือเปล่าทำไมเราน่าจะตอนนี้เราสักน่าจะ20นะ
อืม ครับ อืม โอ้
คือถ้าเราสัก20เนี่ยเราลงทุนตอนนี้ไปเนี่ย
ครับ
พอเราสัก40 50เนี่ยผมว่าเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับแต่ว่าสำหรับนักลงทุนรายใหม่ๆเนี่ยที่ผมเห็นน้องๆเพื่อนๆผมหลายๆคนเนี่ยเขาจะมองว่าเขาจะทิ้งงานหลักซะส่วนมาก <laughs>
ครับ อืม อืม
นะครับซึ่งผมมองว่าไม่ได้งานหลักก็ต้องหาครับงานที่เป็นงานลงทุนก็ต้องทำ
ครับ
มันจะทำให้เงินมันเติบโตได้เร็วมากเลยครับพี่
ครับเท่าที่ทราบคนในวงการพรรคพวกเพื่อนฝูงโดยเฉพาะคนในวงการทัวร์เนี่ย ตัดสินใจลงมาเล่นเรื่องคริปโตเยอะไหมครับ
เยอะครับ
อืม
เยอะครับเพราะว่ามันไม่มีเหมือนที่ผมบอกครับพี่ชิดคือ
ครับ
มันไม่มีทางถอยแล้วก็มันไม่รู้จะหารายได้จากทางไหนเลยครับในตอนนั้นนะทุกคนก็ต้องมองหาวิธีการลงอะไรลงทุนอย่างไรให้มันได้เงินให้เร็วที่สุดมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะครับ
ครับ อ๋อครับ อืมความจริงแล้วคุณตะวันเนี่ยณวันนี้เนี่ยยังถือพวกเหรียญต่างๆมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อตอนนี้ไม่ถือแล้วครับพี่
อ่า
ครับที่บอกว่าไม่ถือก็เพราะว่าก็ต้องย้อนกลับไปตอนแรกก็คือพอหุ้นมันลงนะครับพอเหรียญมันลงนะครับเราก็แค่ขายมันออกเท่านั้นเองครับ
ครับ อืม ขายมันออก
พอมันขึ้นอีกทีนึงเราก็ค่อยซื้อ
อ๋อตอนนี้คือพูดง่ายๆคือ
เท่านั้นเองครับ
ตอนนี้นะวันนี้คือไม่ได้เก็บไว้เลย
ไม่เก็บไว้เลยครับ
อ๋อเตรียมช้อนเตรียมนั่นเท่านั้นเองใช่ไหมครับราคามัน
ใช่ครับเราก็แค่รอสัญญาณดีๆรอสัญญาณซื้อเมื่อไหร่เราก็ค่อยเข้าเพราะว่าคริปโตเนี่ยมันเล่นง่ายอย่างหนึ่งครับคือมันมีไม่กี่ตัว
โอ้ ครับ อืม
คือตัวที่มันสามารถเล่นได้แล้วเรามั่นใจเนี่ยมันมีไม่กี่ตัวหรอกครับ
ครับ
สี่ห้าตัว นะครับ เพราะว่ามันหนึ่งเนี่ย มันเล่นแค่ story มันไม่มีพื้นฐาน
อืม
นะครับคือพอเล่นแค่
ครับ
story เนี่ยแล้วถ้าเราตาม story มันไม่ทันเนี่ยเราก็แค่ต้องเล่นตามเทคนิคเท่านั้นเองครับมันลงเราก็ต้องขาย
บางคนเป็นทุกข์มากเสียเงินทีหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกันเนี่ยนะครับเครียดมาก
ครับ
ในส่วนของคุณตะวันเนี่ยมีวิธีการจัดการกับความเครียดยังไงในช่วงที่มันอาจจะไม่ได้ดังใจมีไหมครับ
มีครับคือมันไม่มีใครที่ได้ตลอดนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่ไม่ติดดอยไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดในการลงทุน
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยประเด็นที่พี่ชิปถามสำคัญมากเลยครับเราจะรับมือกับมันอย่างไร
ครับ อ่า
<laughs> เพราะถ้ามันทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเลยครับ
ครับ
ทุกอย่างอยู่ที่ใจเลยเราจะสามารถทนรับ สีแดงหรือตัวเลข ในการขาดทุนของเราได้มากน้อยแค่ไหน นะครับก็สำหรับที่ผมเคยติดนานๆนะครับ
ครับ
ก็ผมปิดจอแล้วผมก็ไปเปิดพอร์ตใหม่เลยครับ
ไม่ดูเลย <laughs> เริ่มต้นใหม่เลย
ไม่ดูเลยครับ เริ่มต้นใหม่เลยครับ
อ๋อ
คือมันไม่สามารถที่จะ มันไม่ใช่จุดถัวมันไม่ใช่จุดที่จะทำอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ
เราก็ต้องทำใจอย่างเดียวครับ
มีแล้วคนผมถามว่าใช้เวลานานไหมในการศึกษาข้อมูลจนกว่าจะตัดสินใจลงทุนเนี่ย ช่วงที่คุณตะวันเล่นเนี่ยนะครับ สรุปว่าวันวันหนึ่งหรือว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยทุ่มเทสักกี่ชั่วโมงในการจับจ้องมองดูพวกเทรดเนี่ยครับ
คือผมคิดว่านักลงทุนหลายๆท่านนะน่าจะเป็นเหมือนผม
ครับ
คือใช้คำว่าบ้าคลั่งนะครับ
บางครั้งเลยครับ
บ้าคลั่งในที่นี้คือผมว่าน่าจะต้องมี 12-13 ชั่วโมงที่อยู่กับมัน
อืม
น่าจะต้องประมาณนั้นคือหมายถึงว่าเราอยู่กับหน้าจอตลอดเวลาอยู่แล้วไอ้หน้าจอเนี่ยเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากหน้าจอเนี่ยไม่ว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะต้องเปิดครับเปิดความรู้เปิด
ครับ อืม ครับ
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกนี้ตลอดเวลาเลยซึ่งมันเป็นความสนุกนะผมว่ามันเป็นความสนุก
ครับ สนุกนะไม่เครียดนะ
คือ ไม่เครียดฮะไม่เครียดคือ
อ๋อดีฮะครับ
มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่า มันสนุก
อืม
มันเล่นคือมันถ้าเล่นเกมเนี่ยคือเล่นกับคอมพิวเตอร์นะฮะ
ครับ
ว่าเล่นหุ้นเนี่ยหรือว่าเล่นคริปโตเนี่ยมันคือเล่นกับคนครับมันคือเล่นกับ อารมณ์คนมันคือเล่นกับ กราฟมันมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับมันมีความคิดเห็นต่างมันมีความรู้สึกว่า
นะครับ
ราคานี้ฉันต้องขายราคานี้ฉันก็ต้องซื้อในราคาเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อ่า
ครับดังนั้นเนี่ย ผมใช้เวลาวันหนึ่งน่าจะมากกว่า12 ชั่วโมง10ชั่วโมงนะครับ
โอ้ อ๋อแต่ว่ามีความสุขกับมันอยู่
มีเฉพาะ ความสุขครับมีความสุขกับมัน
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งนอกจากความสุขอะครับที่มันเป็นเรื่องของว่า เราจะต้องทำอย่างไรให้เราได้เงิน
อืม
มาดูแลครอบครัวในช่วงโควิดด้วย
อืมอืม
นะครับคือเราจะบอกว่าเราจะไปเป็น คือเราทำอย่างอื่นก็ได้นะสมมุติว่าผมจะเป็นพนักงานที่ไหนๆที่เขารับในช่วงโควิดเนี่ยก็ทำได้แต่ว่า
ครับ ครับ อืม
รายจ่าย
อืม
มันไม่พอครับรายรับมันไม่พอรายจ่าย
โอ้ครับ
ยังไงเราก็ต้องไปหา หาช่องทางที่จะ หาเงินมาตรงนี้ครับก็ แต่ทำไปมันสนุกครับพี่
ครับ
มันสนุกในการอยู่กับมันนะครับ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำของคุณตะวันสำหรับมือใหม่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นที่สังเกตว่าคนรุ่นใหม่เท่านั้นที่หันมาเล่นคริปโต แล้วก็แต่ละคนในต่างประเทศเนี่ยอายุ24อายุ25 30เนี่ยประมาณเนี้ยฮะจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง คุณตะวันคิดว่าอะไรที่ทำให้คนเหล่านี้เนี่ย ไปต่อได้แล้วก็ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขายึดหลักอะไรครับ
มันก็ย้อนกลับไปครับว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยแก่ไปเลย
<laughs> ครับ
<laughs> คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
เออ
เขาพร้อมที่จะล้มได้ครับ
พร้อมที่จะล้มเลย
ผมกล้าใช่เขาพร้อมที่จะล้มได้ครับผมคุยเรื่องนี้กับเด็กรุ่นใหม่มาหลายคนมากแล้วครับ
อืม ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าเป็นหุ้นเนี่ยผมสามารถพร้อม all in เลยนะถ้าผมมั่นใจผมมีเงิน1
อืม
ล้านบาทผมกล้าที่จะ all in ในหุ้น
ครับ โอ้
เพราะว่าผมมั่นใจว่าหุ้นเนี้ย มันมีพื้นฐานรองรับ
ครับ
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขากล้าครับ all in กับคริปโตครับ
อืมใช่
ผมถามมาหลายคนแล้ว
ครับ
ถามว่าน้องไม่กลัวเหรอ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่เป็นไรพี่ถึงผมล้มถึงหนูล้ม
อืม
หนูก็จะลุกขึ้นมาได้เพราะตอนนี้หนูเพิ่งอายุ20
ครับ
ปีเอง
โอ้
แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ย40หนูก็เกษียณได้เลยนะพี่
ครับ
30หนูก็เกษียณได้เลยนะครับพี่
อืมใช่ใช่ใช่หลายคนคิดอย่างนั้น
อันนี้เด็กรุ่นใหม่เขาคิดกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับเราเนี่ยเรายังใช้ความคนแก่กับวัยเด็กรวมกันก็คือ
อืม ครับ
เล่นแบบยังกล้ากลัวกลัว
อืม
นี่คือความต่างที่พี่ชิปถามว่า
ครับ
เด็กรุ่นใหม่กับเด็กรุ่นเก่ามันต่างกันตรงนี้ครับพี่